ฉ่ำๆครับฉ่ำๆ ไม่ใช่หมูฉ่ำครับตาฉ่ำ
สวัสดีครับวันนี้เพจตาอ้วนชวนหิววันนี้เราอยู่ร้านน้าจ่าดำรงนะครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกปลาจีน40นี่ครับเบอร์นี้เลย
ก็เลยไม่พริ้วเลย
มา
<laughs> ลำออกมาเลย <laughs>
วันนี้
บะหมี่แห้งเลยครับ
น้ามีสาวๆมาให้กำลังใจด้วยเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ
นะเอาอะไรดี นี่ครับ
นี่เนาะนี่
ลูกค้าครับลูกค้า VIP ครับ VIP
เราสั่งบะหมี่แห้งบะหมี่เกี๊ยวแห้ง
เกี๊ยวแห้ง
เลยจ้ะ นี่ครับ วันนี้เติมยัง
งดครับงด
งดนะ งดออกพรรษานะ
<laughs>
นี่ ครับ
โดนผู้ใหญ่ตำหนิมาครับ
อ๋อผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านตำหนิมาใช่ไหมโอเคเป็นเด็กในโอวาทก็โอเคแล้วนะ
ดื่มแอลกอฮอล์ขณะทำงาน
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยครับไม่ได้แล้ว
ช่วงนี้ครับ ยอดตกก็บอกนี้
<laughs> ยอดตกไปดิไปค่าเบียร์หมด ของก็หมด ขายของก็หมดเงินก็ไม่ได้เขาบอกผู้ใหญ่ตำหนิมา
นี่ครับ นี่ โอ้วางไม่ให้ชามไปไกล
ครับ นี่นะครับ
คือตรงนี้นี่เอง เคยพลาดบ้างไหมนะ โอ้เส้นใสกิ๊กเลย
อ๋อ เคยครับเค
ดูพลาดไปโดนแบบหัวลูกค้าอะไรเงี้ยนะ
ย อ๋อยังครับยัง
อย่าง <laughs> นี่ครับ
ลวกอีกทีครับเกี๊ยวลวกไปแล้ว
นี่ลวกแล้วลวกอีก
ซุปอันนี้
ใส่ช็อกโกแลตด้วย
น้ำหมูแดงผมทำใส่ขวดไว้แล้ว
หมูแดงนี่ โอ้โห
กากหมู
กากหมูขอจุกๆหน่อยได้ปะ
จุดได้
ไม่เอาน้ำมันนะ
เดี๋ยวกระเทียมให้หน่อยกระเทียมให้นิดๆจะได้หอมๆเดี๋ยวผมจะคลุกให้เลย
นิดหน่อยนิดหน่อย นี่กระเทียมหน่อยเอ้ยดีครับ จะให้แต่สาวๆเท่านั้นนะ
อันนี้ให้เขาไปหมดแล้วครับ
ให้เขาไปหมดเลยใช่ไหมสาวเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
<laughs>
นี่
โอ้งงเลยทีนี้
งงเลยครับ
อ้าวหั่นไว้ไม่เอา
หมูแดงที่เราหั่นนี่ไง
นี่ไงฉ่ำๆ
โอ้โห ฉ่ำๆเลยจ้าอย่างเงี้ยนะ
หมูสับนิดหน่อย
นี่ครับ
จานดิบด้วย
นี่ใส่อะไรอีก
ตัวป่นครับ
ถั่วป่น น่ากินบอ
พริกไทยนิดนึงอันนี้ได้ครับ
เนี่ยนะครับโอ้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำซุปให้
คุณผู้ชม นี่ครับ
น้ำซุปเล้งแถมให้ด้วยจ้า
มีน้ำซุปเล้งแถมด้วยนะ
ทุกทีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาชาม
นี่ครับน้าบอกเอาชามให้ดูดีนี่ นี่ลูกค้าได้ทุกคนนะ
ทุกคนครับ
จนฝ่าจะหมดอ่ะเนาะ นี่ครับ
นี่
นี่
ครับได้แล้วหนึ่งครับ
ครบสูตรเบ็ดเสร็จครบแล้วปรุงได้เลยใช่ไหม
ถั่วงอกสดนี่ก็
ความอร่อยเหมือนเดิม
ถั่วงอกสดนี่ลูกค้าหยิบได้เลยครับใส่ได้เลยครับ
จั บหยิบได้เลยนะ นี่ครับโอเคครับร้านนี้นะครับพิกัดอยู่ กลางวันตอนเช้าเช้าจะอยู่ในซอยเขาเรียกซอยอะไรนะ
ซอยประจันตคามปราจีนตะคาม20
ปาจีนตะคาม 20ตอน
ก่อนถึงแมคโคร
สายๆ 10 โมงเป็นต้นไป
หน้า MV
จะอยู่ซอยตรงข้าม MV ปาจีนนะครับ ก็ FC ฝากมาอุดหนุนแกเยอะๆนะครับ
นะถ้าเป็นต้มยำมันก็
โอเคช่วงนี้แกร้อนหน่อยเนาะ
ก็ ความจริงแล้วต้มยำไม่มีนะก็ทำอยู่
<laughs> โอเคครับ
<laughs> ทำอีกไม่ได้เดี๋ยวร่วง <laughs> เกี๊ยวต้มไว้แล้ว ลวกอีกที แถมอีกหน่อยครับ
ไม่ใช่แถมแต่สาวๆอย่างเดียวนะ
ครับครับแถมทุกคนครับ จะได้หมดไวๆครับ
อืม
กำไรเรื่องเล็กครับกำไร
นี่ กำไรเรื่องเล็กนะครับ
เรื่องเล็กครับ ผมหมดไวไว้ก่อนนะครับ
เน้นหมดไวไว้ก่อนกำไรเรื่องเล็กใช่ไหม นี่ผมว่าแล้วทำไมช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ติงมา
น้ำใส่แล้วนะครับ
เอาแล้วโอ้โห
นี่โอเค
น่ากินจังเลย
เครื่องปรุงเติมตรงนี้ก็ได้ครับ
นี่ครับ
ที่โต๊ะที่แคร่ก็มีครับที่วาง
นี่